กินตับแข็งไหมอะพูดใหม่นี่ตับเนี่ยกินแบบไหนอะ
เอาสั่งมาด้วยไหม
ตับต้องกินนุ่มๆอย่างอื่นต้องเป๊ะต้องโป๊ะแม่
เอออย่างอื่นล่ะ อย่างอื่นแข็งได้ใช่ไหม
แข็งได้ต้องแข็งเท่านั้นแม่ถึงจะอร่อยถึงจะแซ่บ
ดูนางทำนะคะดูนางจุ่มนะคะนางหาตับใหญ่เลยจ้ะ
อันนี้ข้าวเจ้าที่นี่
นางควานหาตับใหญ่เลย
วานตับจน
เอาข้าวเจ้าที่ป่ะดิ
หาย อ่ะอีดอกตับหายจริงอ่ะเจอละโอ้ยแข็งโป๊ก
อ๋อ เจอยังเจอเจอยัง
แข็งเวอร์กินไม่ได้ละ
ไหนดูดิไหนดูดิ
ไม่ได้มันแข็ง
นั่งรถมาพร้อมป้าใช่ไหม
กินไม่ได้แต่ต้องกิน
ฉันบอกกับเธอแล้วไงเธอต้องทำแบบนุ่มๆเหมือนเนี่ยดูดูอันนิต้าทำเดี๋ยวอนิต้าทำเป็นตัวอย่าง
อร่อยเนี่ยมันแค่นี้เฉยๆเนี่ยแค่นี้ก็ได้ละ
อันนั้นเธอจุ่มอะไรน่ะ
หมู
เอามันไม่ใช่ตับเหรอ
ไม่ใช่ตับ
ไหนดูใหม่วะ
ก็แค่นี้เอง ก็กินเลย
กินเลยดู
จะหมด
อ่ะเธอเธอต้องโชว์ตับให้ฉันดูก่อนเป็นตัวอย่างให้ไอ้ไอ้มันดูว่าต้องจุ่มแค่ไหน
เป็นการสาธิตให้แม่ดูสิจุ่มยังไงถึงจะแบบเลิศ
เออ อ่ะจับตับมา
จุ่มตับยังไง
ตับมันลื่นอ่ะเนี่ยแหละที่ฉันที่เกียจกินตับนะตับมัน
แล้ว
จะเปิดแข่งกับพ่อ
ลื่น
แล้วก็ไม่โปรไงเธอ
จริงๆก็แค่นี้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่างนั้น
แค่นี้
อีกสักทีหนึ่ง เออเออเอออ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะจัดไป
อันนี้มันชอบกินดิบมาก
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงมันจะมีจุดที่มันยังไม่นานนะฉันฉันจะ
อันไหนจะชอบแจ่วแบบไหนแจ่วแบบแบบไหน
ฉันจะฉันจะประมาณเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อันนั้นมันดิบไป
เออเออเออก็น่าสิ
ไม่ใช่นางเอ่อ ว้ายหายเลยเห็นไหมฉันบอกแล้ว
หายไหมปุ๊บเดียว
อืม
จะไม่เลิศจะไม่เก๋
เธอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ได้เลยมันแข็งนะเธอ
นี่อีดอกดับแต่สำเร็จรูปเนี่ย
หาไม่เจอนะจ๊ะทีนี้
มันแข็งดูสิฉันฉันไม่อยากกินตับเท่านี้แหละ
เธอชอบอะไรแข็งๆเหรอ
ตอนนี้ปัญหาคืออะไรป่ะ
ตับลวกมันก็ต้องใหญ่
หมดแก้วเนี่ยจะกินอะไรจะดื่มอะไรต่อ
ต่อตับมันไม่ต้องแข็งไม่อร่อยนะมัน
เธอตับมัน
แม่มีอะไรบ้างอะ
ต้องลวกแล้วกินเลยหนูหายไปสองตอนแล้วตับ
แม่มีอะไรบ้างอะ
ฉันอยากอยากฉันอยากจะร้องไห้เธอตับฉันหายมันจะมาเลี้ยงอะไรคะมีลงมีลูกฮะ เลี้ยงตัวเองก่อนอยู่บ้านหุงข้าวให้สุกๆก่อน
เอออ่ะ
ทอดไข่ให้มัน
ถูกทุกวันนี้ครับอีดอกกูแกงเปิดเป็นจบ
ทอดทอดไข่ให้มันน่ากินก่อนอีดอกก่อนที่จะมีลูก
เอออ่ะ
คำพูดไทยอย่างเนี้ย
ขอบคุณ ขอบคุณแม่เอ
บอกเขาเถียงเขาสิเถียงเขาไปเลย
ไม่เอาแม่
เธอต้องเถียงเขาให้สุด
เป็นดารา
เถียงไม่ได้หรอกเธอ
ไม่อยากเถียงว่าหนูทำเป็นทุกอย่างแกงเปิดพะโล้ทำไมหนูจะมีลูกไม่ได้แม่
ๆเออ อร่อยไหม
โอ้ยอร่อยเวอร์
อ๋อเธอกินคนเดียวได้สิ
เธอฉันก็ต้อง test ก่อนป่ะ
เธอเป็นเพื่อนกันเธอต้องอวยกันสิ
สองสามรอบ
เธอ เธอชิมของเขาหรือยัง
ไม่เห็นอ๋อนางทำผัดกะเพราเธอกินครั้งหนึ่ง ท้องเสีย
เดี๋ยวฉันเก็บภาพไปหมด
จริงๆทำให้ท้องเสีย
อ่ะต่อไปจริงไหม
อร่อยนางทำอร่อย
กินได้แม่
พูดความจริงเดี๋ยวนี้พูดความจริง
ingredient สวีเดนมันเลิศเวอร์
นางกินได้ โอ๊ยชีวิตคนเราถ้าทำผัดกะเพราไม่เป็นก็ไปผูกคอตาย
ไว้
เออ
แม่ทอดไข่บางคนทอดไข่ไม่เป็นจริง
จริงเหรอ
จริงมันมีคนที่ทอดไข่ไม่เป็น
มันยากนะ
ทอด